พ็คคู่สำหรับสายปั้น โอ้โห มีปู่โสมเฝ้าซับด้วย นี่ขลังสุดๆอ่ะ เดี๋ยวส่องดูเสื้อให้ ตัวนี้วารันตีว่าเสื้อสวยนะครับส่องดูแล้วหมุนได้แรงอัดมี นี่ขนาดไม่มีหัวเทียนนะยังดังบล็อกเลยเจอโซเน็กเข้าไปหน่อยเดียวแหละ นี่ โอ้โหเดี๋ยวเราให้คู่ไปนะครับคิดว่า อ่าตัวนี้มีถังนะครับ ตัวนี้มีเสื้อที่แน่นอนว่าสวยตัวนี้เดี๋ยวเช็คดูอีกทีครับแต่ผมดูแล้วเมื่อกี้เอาหยากไย่ออก ตัวนี้ก็หมุนได้ นะ เดี๋ยวดูเสื้อให้ เสื้อนี้ เสื้อตัวนี้ มี มีด่างนิดนึงปากไอเสียแต่ไม่ถึงกับลอกนะครับ แต่ได้ตัวได้เสื้อตัวนี้ไปนะครับเสื้อตัวนี้สวย ตัวนี้มองเห็นแล้วว่าเสื้อสวยแน่นอนนะครับหน้ากากสวย ตัวนี้กกคลาสไปให้ด้วยนะฮะ ข้างในก็มีคลาสอยู่ สภาพนี้นะครับให้สองตัว เอาไปปั้น ผมแถมหัวนกกระจอกไปให้ด้วย เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยหัวนกกระจอกไม่มีแต่ผมเชื่อว่ามันไม่เสียทั้งสองตัวหรอกนะคอยไฟเนี่ยยังไงก็เผลอๆได้ทั้งสองตัว นะคอยไฟ หมุนได้ทั้งสองตัวนะ ครับ ถังเท่าที่ดูแล้วไม่แตก รุ่นนี้หนามาก หนาจริงๆ ถ้าเป็นหนังสีเนี้ยจะจะหนา ถ้าเป็นสีออกแบบ ขาวพองๆมันจะแตกง่ายอันนี้มันแบบเหลืองอำพันโอเคนะครับเดี๋ยวลงราคาให้เป็นแพ็คคู่สำหรับสายปั้น ได้ตามนี้นะครับ เดี๋ยวลงราคาให้ถูกๆแบ่งกันไปใช้ ขอบคุณครับ